กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะนำเอาผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม
วันนี้แอบเห็นแล้วที่วางอยู่นี่แบบ
เห็นแล้วพี่มด
อยากพูดคุยเรื่องนี้มากเลยนะคะ <laughs> วันนี้ค่ะวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะ นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ คุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ชิงชิ
สวัสดีค่
ะ
ง
ะ
ก่อนหน้าที่เราจะไปแบบซอกแซกซักถามน้องจริงๆนะคะ
อ๋อ
มี VTR คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะ
ส่งมาถามน้องชิงชิงโดยตรงเลยนะคะ ไปชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะปัจจุบันเนี้ยดิฉันน่ะทาน Astaxanthin อยู่เป็นประจำอะค่ะก็รู้สึกพึงพอใจอยู่แล้วแต่ว่า อยากจะได้ครีมที่มี Astaxanthin นะคะต้องการให้ใบหน้านี่เรียบอะเรียบกริบอะสรุปแล้วอยากได้ประเภททั้งกินทั้งทาคุณหมอว่าดีไหมคะ
อืม
คำถามแรกนะคะ
ค่ะ
มีคนสงสัยเยอะเหมือนกันว่า
อืม
ถ้าเกิดเราทำทั้งสองทาง
ทั้งกินเออทั้งกินทั้งทา
ค่ะ
มันจะ work ไหมน้อง
เนาะอืม
ค่ะบอกเลยว่า
ชิง
work มากๆ
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราออก astaxanthin แบบเม็ดไปเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีงานวิจัยว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากๆให้ประสิทธิภาพในการลดริ้วรอยภายใน
ค่ะ
2 เดือนแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสำหรับงานวิจัยใหม่ตัวนี้ทั้งกินทั้งทาร่วมกัน 2 สัปดาห์ปุ๊บเห็นผลเลยค่ะ
ไอ้ยาสองสัปดาห์เอง
เร็วมาก2 สัปดาห์
เร็วมากเลยค่ะ
อ่ะ
ก็คือริ้วรอยที่หางตาลึกๆเนี่ยตื้นขึ้นแบบ
อืม
ค่ะ
สังเกตเห็นได้เลย คือไม่ได้ลอกเลยใช้กล้องแบบถ่าย
ค่ะ
before after เห็นชัดมากๆเลยค่ะ
นี่ไง
ค่ะคราวนี้ปริมาณที่มันจะต้องเหมาะสมล่ะน้องจริงๆ
อืม
ค่ะ
เช่นแบบมันควรจะกินเท่าไหร่ทาเท่าไหร่อะไร
กินเท่าไหร่
โอเค
เหมือนสูตรพี่มด
ยังไง
ค่ะ ก็คือ
งี้ตอน
ค่ะ
จากงานวิจัยให้กินวันละ
แรกอืม
4 มิลลิกรัม พร้อมอาหารเช้าเย็น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ของเรา astaxanthin แบบเม็ดก็คือเม็ดละ 2 มิลลิกรัม ก็แนะนำให้ทาน
ค่ะ
1 เม็ดตอนเช้า
อืม
แล้วก็อีก 1 เม็ดตอนเย็น เรียกได้ว่าเพียงพอละ
อืม
แต่ว่าถ้าใครอยากว่าบำรุงแบบพิเศษสุดๆ
ค่ะ
ถามว่าทานได้เยอะกว่านั้นได้ไหม
อืม
ทานได้ค่ะให้สัก
เอาได้เหรอ
อืม
วันละ 4 เม็ดได้เลยเช้า
อู
2
้
อ๋อ
เย็น 2 เป็น 8 มิลลิกรัม
ค่ะ
ค่ะแล้วทานตอนไหนอะคะพี่จริงๆ
ค่ะ เช่นเดียวกันทานตอนเช้าพร้อมอาหารหรือตอนเย็นก็ได้
อืม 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 ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะอันนี้คือในเรื่องของการรับ
การ
รับประทาน
ประทาน
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของการทาล่ะคะ
ทาครีมของเราก็ออกมาตัวใหม่ออกมา 2
นี่เลย
ค่ะ
ตัวด้วยกัน
ทางนั้นเลย
ก็คือสำหรับผิวหน้าและผิวลำคอค่ะ
เอ
โอ
อค่ะ
โด้ยคอนเซปต์ของครีมนี้จะเป็นครีมที่เรียกว่าเนื้อค่อนข้างข้นข้น
อืม
ค่ะ
มากๆ เหมาะกับผิวที่แห้งกร้าน แล้วก็ขาดความ
ค่ะ
อืม
ชุ่มชื้น แล้วก็เริ่มมีริ้วรอย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เนื้อครีมเขาถ้าใครได้เห็นแล้วจะเป็นลักษณะเนื้อสีส้มๆไม่
ค่ะ
อืม
ต้องตกใจไป อันนี้เป็นสีธรรมชาติของ astaxanthin เห็นสีขนาด
ค่ะ
อ๋อ
นี้แสดงว่าเราใส่เข้าไปจริงๆคือไม่ได้แค่สะกิดลง
อ๋อ
<clears throat> ใช่
ไปนะ
เป็นสีเขา
แปลว่าเราใส่สาร
ใส่
เลยเต็มที่
เข้าไปให้มัน active ให้มันได้ผลจริงๆสีมันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่อนข้างโอ้โหจัดจ้าน
ใช่ค่ะก็วิธีการทา
ค่ะ
เนื่องจากว่าสีเขาจัดขนาดนี้ก็คือตักออกมาแล้วก็ warm ที่มือโดยใช้นิ้วกลางกับนิ้วนาง
อืม
ตักมาที่ฝ่ามือหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
warm เป็นวงเล็กๆนะคะ
อย่างนี้
อย่า warm กว้างนะคะ
ช้า
เมื่อวานเอาไปงานพระประแดง Warm กว้างค่ะ มือนุ่มไปหมดเลยค่ะ
อ๋
ไม่เหลือให้
เออ
ออย่างนั้นเลยต้อง warm นิด
ทาหน้าแล้ว warm
วอร์ม
ๆเล็กๆ
เล็ก
เล็กๆวอร์มนี่เพื่ออะไรคะน้อง
เล็กๆอ่ะ
ๆ warm สักพักเขาจะเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนสภาพเป็น
ชิง
watery หรือทำให้ความข้นหนืดลดลงสามารถเกลี่ยไปบนผิวหน้าได้ดียิ่ง
อืม ค่ะ
แล้
ขึ้น
อ๋อง่ายขึ้น
วสีที่เราเห็นมันก็จะใสคือ
ค่ะ สีจะ
warm จนใสถูกไหม
จางจางลงก็คือจากส้มแบบส้มสดหน่อย
อืม
ก็จะเป็นส้มอ่อนๆ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเกลี่ยไปบนผิวหน้าได้
อืม
ไม่ตกใจ
จะสะดวกมากขึ้น
เออก็คือ warm จนมันมีลักษณะใสขึ้นน่ะ
หน้าไม่ส้มแป๊ะ ใช
ทาได้ง่าย
่
นะคะ
ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เกลี่ยไป
ใช่ค่ะ
ได้เลย
วิธีการเกลี่ยก็คือใช้วิธีการวนออก
ใบหน้า
ถ้าตาก็คือวนแล้วก็ขึ้นตรงนี้
ค่ะ
ถ้าหน้าก็คือวนวนออกอะค่ะ
อืม คือตัวนี้ใช้ทาใต้ตาได้ด้วยเลย
ได้โอ้
ได้ด้วยค่ะ
โอ
เนื่องจากเขาเนื้อค่อนข้างข้น
้ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้สารสำคัญของ astaxanthin มา
อืม
ยังมีสารสำคัญจากคอลลาเจนจากปลาทะเล
ค่ะ
ช่วยเสริมคอลลาเจนหรือสปริงใต้ผิวหนังของเรา
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนที่เหมือนเปรียบเสมือนฟองน้ำให้ผิวหนังให้ผิวเนี่ยตึง
อืม
โอ
อืม้
ได้ด้วย
ค่ะ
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 คราวนี้เนี่ยปริมาณการใช้เวลาตัก
ค่ะ
อืม
ขึ้นมาเนี่ย
บางคนแบบ
ค่ะ
โอ้โหเหนี
<laughs>
ก็
ยมมาก
เต็มที
คือ
เขียม่มาก
เออ
ไม่ใช่แค่เม็ดถั่วเขียวอะค่ะ สักเม็ดเรื่องเม็ดถั่วอะไรดีอะอัลมอนด์ประมาณนั้นก็ได
เม็ดอะไรดี โอ้โห
คือมันต้องแล้วแต่ขนาดหน้าด้วยนะ
้ ใช่
นึกออกไหม
จริง
แต่ว่าไม่ใช่ใช้นิดจนแบบเกลี่ยแล้วแบบไม่รู้สึกคือให้ยังมีความรู้สึกว่าหน้ายังชุ่มๆ
อ่
เออ
บ้าง
าอืม
ไม่แต่มีบาง
ค่ะ
อืมอืมอืม
คนแบบว่าทาเยอะมากอย่างนี้ก็ไม่ควรใช่ไหมคะพี่จริงๆแบบ
ค่ะ เยอะเยอะมากไปก็อาจจะไม่เหมาะสม
เยอะ อุดตัน
อืม
เกิดการอุดตันได
อื้ มค่ะ
ค่ะให้ปริมาณเหมาะสมให้รู้สึกว่าผิวไม่เหนอะจนเกิน
ค่ะ คราวนี้
อืม
ไปค่ะ
ค่ะพอเมื่อกี้น้องทิงบอกว่าเนื้อเขาค่อนข้างมีความเข้มข้น
อืม
ค่ะ
นะคะเนื้อหนักเนี่ย
ค่ะ
คนผิวมันก็
เออใช้ได้
ค่ะ
หมดสิทธิ์อะสิ
ไหมอ่ะ
ต้องดูก่อนว่าผิวมันแล้วอุดตันง่ายไหมเป็น
อืม
อืม
สิวไหม เพราะว่าถ้าเป็นสิวอะแนะนำให้หลีกเลี่ยงครีมบำรุงอยู่แล้ว ให้รักษาสิวให้หายก่อน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผิวมันแล้วคิดว่าทาแล้วไม่อุดตัน
อืม
ทำความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดี
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆ
ไม่เป็นไรเลยเนาะ
อื
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
มค่ะ
ค่ะพี่จริงๆคะทีนี้เห็นตัวคออีกตัวหนึ่งทีนี้สงสัยเอง
ใช่ค่ะ
ว่าหน้ากับคอเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราใช้ตัวเดียวกันได้ไหมหน้าทาคออย่างเดียวได้ไหมอืม
อ่า โอเค คือผิวหน้ากับผิวคอเนี่ยจะเป็นลักษณะผิวที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
ผิวหน้าจะมีการผลิตต่อมน้ำมัน
ค่ะ
ผลิตน้ำมันออกมา
อืม
แต่ผิวคอเนี่ยไม่มีผิวก็
อ
อืม
จะแห้งเป็นพิเศษแล้วก็สำหรับครีมตัวนี้ส่วนผสมต่างกันก็คืออยู่ที่
๋อ อืม
shea butter
ค่ะ
อ๋อ
ของผิวลำคอมีการใส่ shea butter เข้าไป แล้วก็
อืม
สูตรของเขาจะมีน้ำมันเยอะกว่าทำให้เกลี่ยไปที่ผิวลำคอได้ดีกว่า
ค่ะ
ลำคอได้รับการบำรุงที่ดีกว่า
อืม
แล้วขอบอกอย่างหนึ่งว่าศัลยกรรมบนใบหน้าเนี่ยทำได้ทุกอย่างฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ทำได้ทุก
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง แต่ผิวคอเนี่ยทำไม่ได้นะ
อุ๊ยจริงด้วยดึงไม่ได้นะ
เป็นผิวที่ฟ้องอายุมาก
ดึงไม่ได้นะ
ค่ะ
มีบางคนเอาทำคลิปเล่นๆว่าเทียบอายุกัน
อืม
อืม
มองหน้ามองไม่ออกนะ แต่ถ้าย้ายเลื่อนลงมามองที่คอปุ๊บเห็น
ตายแล้ว
รู้เลย
เลยใช่ว่าอายุเนี่ย
ตายแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ดังนั้นผิวลำคอห้ามมองข้ามนะไม่ใช่
อืม
ค่ะ
เหลือๆอะไรที่มือแล้วค่อยปาดที่คอนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ให้บำรุงเขานิดนึง
ต้องจริงจังกับเขา
ต้องจริงจังกับ
ใช่
นิดนึง
ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนี้เราพอฟังแล้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว คอเนี่ยมันมีส่วนผสมมากกว่าคือมี shea butter ถ้า
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นพี่ซื้อคอหลอดเดียวทาหน้าได้นะ
เออ
ไม่เหมาะสมเนื่องจากบอกไปแล้วว่ามีน้ำมันเยอะกว่าอาจ
อืมค่ะ
อืม
จะเกิดการอุดตันที่ใบหน้าได้คือสูตรของเราแต่ละสูตรเนี่ยเหมาะสำหรับผิวแต่ละส่วนที่แตกต่าง
ค่ะ เราคิดมาแล้ว
เราคิดมาแล้ว
กันเพราะว่าเราออกแบบมาให้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ
ชิงคะไอตัวคอเนี่ยสงสัยต่อ
ค่ะ
ทาเนี่ยเฉพาะส่วนนี้หรือว่าต้องทาถึงข้างหลังเลยพี่มดคือคอเราเนี่ยรอบๆอย่าง
อ่า
อ้าวแกก็ต้องทาข้างหลังสิหันหน้ามาคอตึงหันหลังคอเหี่ยวไหวไหมอ้าวถามหน่อย
นี้ไง ไม่บางทีมันก็แบบจะถึง บางคน <laughs> ไม่บางคนแค่นี้ไงอ่ะจบ
อันนี้รู้สึกตอบคำถามกันเองได้แล้ว
เออ จะด่ากันทำไมอะจะทาอย่างนี้
ค่ะทาให้หมดทั้งคอเลยใช่อย่าเป็นแบบแปะทองอะไรนะแปะ
ทั้งหมดเลยเนาะเออ บางคนแค่นี้ไงเกลี่ยๆแค่เนี้ย
ติดทองแค่ข้างหน้าข้างหลังปุ๊บต้องเอาผมปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รวบผมไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไงเออ
คือดูทั้งร่างอ่ะฉันขอร้อง
โอ้ตายแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ตายแล้ว ค่ะ
นะคะคราวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยน้องซิง
อืม
ค่ะ
มันต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะใช้คือฟังแล้วแบบต้อง
โอ้
ค่ะ
ดูว่า
ดูอายุเยอะเนาะ
พังภาพไปแล้วอะ ถึงจะมาใช้หรือ
จริงๆ
แบบ 30-40
เปล่า
แนะนำตั้งแต่เริ่มมีความกังวลใจเรื่องริ้วรอย
ขึ้น อืม
สัก30ขึ้นควรใช้เลยแต่ว่าอายุน้อยกว่านี้อยากใช้ใช้ได้
อืม นางผายมือมาทางนี้
ทางนี้เลย
<laughs> อายุน้อยกว่านี้อยากใช้ใช้ได้ไหมใช้ได้ต้องดู
<laughs> อ่ะ
ค่ะ
ก่อนสภาพผิวเป็นยังไงผิวหน้าแห้งมากแล้วเริ่มรู้สึกว่ามี ริ้วรอยที่เรียกว่า fine wrinkle หรือริ้วรอยที่เป็นเส้นใยตาข่ายตรงใต้ตาค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ร่องลึก อันเนี้ยเริ่ม
พวกริ้วรอยตื้น
ค่ะเริ่มใช้ได้แล้วก่อนที่จะ
ก็หายได้
ค่ะ
เกิดริ้วรอยลึกตามมา
อ๋
โอ้โห
ค่ะเพราะริ้วรอยตื้นเนี่ยแก้ง่ายกว่า
อ
ค่ะ
ทาครีมบำรุงที่ให้ความชุ่มชื้นพอเหมาะก็จะจางและแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดริ้วรอยลึกเนี่ยการแก้จะเริ่มลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ตายแล้วต้องป้องกันดี
ค่ะ
ใช้ต่อเนื่องสัก
กว่า
ค่ะ
นานแค่ไหนถึงจะรู้สึกว่าผิวหน้าเริ่มดีขึ้น
จริงๆตอนทำการทดลองนะมีคนบอกว่าแค่คืนแรกตื่นมาก็รู้สึกแล้วว่าหน้านิ่มแต่ว่าริ้วรอยเนี่ยแล้วแต่คนมากกว่าว่าใช้ระยะเวลา
อืม อืม หน้านิ่มอยู่แล้ว
แล้วแต่สภาพ
นานแค่ไหน
ไง
ชีวิต
อืม
ค่ะแต่ว่าจากการทดลองก็ทดลองประมาณ2เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้เห็นผลดีมากค่ะวัดเป็นระดับเปอร์เซนไทล์ยิ่งสูงแปลว่ายิ่งดี
อืม
บางคนเนี่ยก่อนทดลองสักประมาณ 50-60 หลังทดลอง2เดือนขึ้นมา99ก็คือสูงสุดเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ทาได้แค่ตอนกลางคืนหรือทาตอนเช้าได้
ก็ได้ผลเยอะนะ
แนะนำให้ทาตอนกลางคืนเนื่องจากว่าเขาเป็นสีค่อนข้างส้มๆทากลางวันกลัวรบกวนการแต่งหน้า
ด้วยคะ อืม อืม แล้วเขาก็เนื้อเข้มข้นเนอะบางคน
อืม
ใช่
อาจจะรำคาญตอนเช้าเนอะ
ค่ะแล้วก็แนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่มี
อืม
Face Contour Applicator อยู่ที่บ้านตัวนี้ที่เรา
อืม
อืม
บอกว่าเป็นสมบัติชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย
<laughs>
เอามาใช้กับตัวนี้ได้เช่นกัน
ค่ะ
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 น่าจะ work ด้วยนะเพราะว่าเนื้อครีมเขาแบบ
ดีเลยทั้งสองอย่างเลย
ค่ะค่อนข้างหนืดแล้วทำให้ warm ได้นานด้วย
เหมือนกับค่อนข้างหนืด
อืมค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะเอาล่ะคำถามข้อที่2ค่ะเรา
ค่ะ
อืม
ไปชม VTR จากคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ อายุ 50 แล้วค่ะ ริ้วรอยก็เริ่มเยอะไปตามวัยอะค่ะ ถ้าจะทาน Astaxanthin ตอนนี้ถือว่าช้าไปไหมคะ แล้วต้องทานวันละประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเห็นผล
อืม
นี่ไงพี่มดเหมือนที่คุณแม่มิ้น
โอเคค่ะ
คือจริงๆแล้วแบบว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยก็ยัง
เผชิญอยู่เลย เออ
ค่ะ
อยากสวยอยู่นะ
อืม
อ่าใช่
ต้องถามว่าช้าไปไหมเออ
ช้าไปไหมต้องบอกก่อนว่าคนเราไม่สามารถย้อนเวลาได้รู้ตัวตอนไหนก็รีบทำ
แปลว่าช้าไปค่ะคุณผู้ชม
<laughs> รู้ตัวตอน50ก็ยังสามารถทำได้
ก็จะได้อยู่แหละ
ดีกว่ารู้ตัวตอน60
ใช
เออเอ่อ
ลองโลกในแง่ด
อ่าดีไปไหม
เออมองโลกีแง่ดีได้50 ยัง
ใช่ ได้ก็คือ
เออ
ทานยังทาน
ถามว่า ทันไหมก็ได้ค่ะแต่ว่าถามว่าจะให้ตึงเหมือนกลับไปอายุ20
อืม
โอ้มันก็
เนี่ยก็คงไม่ได้แต่ว่าสามารถชะลอหยุดไว้แค่เนี้ยให้ไม่แก่ไปกว่านี้
ค่ะ
อืม
หรือสาวขึ้นอีกสักหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ให้มันดูมีสุขภาพที่ดี
สบายใจให้สบายใจ
ใช
อ่ะใช่ไหม
ด้วยอืม่
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดอายุ50เนี่ยมันต้องเพิ่มปริมาณมากกว่าสาวๆไหมคะ
ค่ะ
อืม
จริงๆก็ตามโดสที่เขาเรียกว่างานวิจัยทำก็คือ4มิลลิกรัมแต่ที่
ค่ะ
ค่ะ
บอกไปอยากทานเยอะกว่านี้ได้ไหมสัก8มิลลิกรัมก็ได้เช่น
อื
อืม
กันมีให้เลือกทานอยู่2รูปแบบตัวแรกที่ออกมาจะเป็นรูปแบบเม็ดค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
อืมตัวนี้เลย
ให้พกง่ายพกสะดวกแต่ว่าอีกตัวหนึ่งออกมาจะเป็นรูปแบบน้ำ
ค่ะ น่
อ่
ค่ะ
าสินค้าใหม
ทำไมถึงต้องออก่แบบนี้มาเพราะว่า
า
อืม
โลกยุคปัจจุบันค่ะเปลี่ยนไปเวลาจะหยิบเครื่องดื่มแต่ละทีไม่ใช่แค่ดื่มแค่หายหิวน้ำอะค่ะ
อืม
ต้องดื่มแล้วต้องมีอะไรมากกว่าเดิม
อ๋อ
มากกว่าแค่ความดับกระหาย
อืม ดื่มเราต้องได้อะไรด้วยไหนๆฉันจะดื่มทั้งที
ค่ะ
ใช
อืมซื้อมาทั้
ละ
่ก็เลยเขาเรียก
งที
อืม
ว่าเป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในกลุ่มของ functional drink หรือ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องดื่มที่ให้อะไรมากกว่าดับกระหาย
อ๋อ
อืม
ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มที่ดับกระหายด้วยแล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยอ่อนวัยด้วย
อืม
มันเป็นอะไรยัง
ค่ะ
ตัวนี้เลย
ไงเล่าให้ฟังหน่อย
กล่องสีแดงๆนี้รู้เลยว่าต้องเป็น Astaxanthin ละตัวแรกตัวนี้คอนเซปต์ของเขาเป็น3หัวใจค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
นะ
หัวใจแรกค่ะเป็นหัวใจของ Astaxanthin เท่าที่รู้กันอยู่แล้วหัวใจของ
ค่ะ
Astaxanthin เป็นหัวใจแห่งความอ่อนเยาว์ค่ะ
ริ้วรอย
ค่ะ
จากงานวิจัยพบว่า
อืม
Astaxanthin เนี่ยช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว
ค่ะ
แล้วก็ลดริ้วรอยทั้งลึกและตื้นได้ด้วย
โอ้
ค่ะ
อีกทั้งจุดด่างดำที่เกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็สามารถจางลงได้ด้วยห
ค่ะ อืม
ัวใจแรกก็น่าสนแล้วเนาะ
น่าสนละ
น่าสนใจแล้วนะ
หัวใจแรกแล้ว
คือจริงๆ Astaxanthin อย่างเดียวเราก็กินแล้วอะ
ใช่อัน
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นี้มีเพิ่มมาต้องกินอีกนะ
อันนี้มีเพิ่มค่ะหัวใจที่2ค่ะสำคัญไม่แพ้กันเซรามายค่ะ
จ้ะ
อืม
อืม
ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะเซรามาย
โอ้โห
เออค่ะ
สกัดมาจากข้าวฟังชื่อแล้วอาจจะไม่คุ้นเซรามายคืออะไรจริงๆแล้วเซรามายเนี่ยมีอยู่ที่ผิวเรา
อืม
เขาอยู่ที่ผิวชั้นบนของเราอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยผิวของเราเนี่ยจับไปแล้วจะมีความรู้สึกลื่นนิดนึงคือเขามีน้ำมันอะนิดนึง
อืม ลองอ่ะเออ
นิดนึงนี่เสียงแห้งเชียร์
เคลือบผิวอยู่น้ำมันเบาๆเคลือบอยู่ชั้นบนทำให้ผิวเนี่ยสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้
เออ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ทำให้สิ่งเขาเรียกสิ่งแปลกปลอมจากข้างนอกเนี่ยไม่เข้าไป
ค่ะ
อ๋
ทำร้ายเซลล์ผิว
อืมค่ะ
อ
ข้างในเรา
ค่ะ
ดังนั้นการรับประทานเซรามายช่วยให้อะไรช่วยให้ผิวเราเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นไว้ได้ล็อก
อืม
อืม
ความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวตัวนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นหัวใจแห่งความ
ค่ะ
ชุ่มชื้นอืม
ชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงของผิวอีกด้วย
อ๋อ เขาบอกกันว่าเซรามายนี่
ค่ะ
ค่ะ
กิโลละล้านนะน้องมิ้น
อุ้ยตายแล้วพี่มด
ราคาสูงเลย
ฉันอยากแบบกระโดดลงไปแล้วก็กินไปเรื่อยๆอ่ะนึกออกไหม
เอาลงไปเลยได้ไหมเออ
<laughs> ค่ะราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าเราก็เอามาใส่อยู่ในนี้ด้วย
โอ
ค่ะ
้
สารสำคัญราคา astaxanthin ตลาดโลกกำลังแย่งกันอยู่เซราไมด์
ฮิตมากอืม
ก็แย่งกันอยู่อีก
ราคาก็ค่อนข้างสูงเอามาใส่ 2หัวใจละยังไม่
อืมหืม
ค่ะ
หมดค่ะหัวใจที่3 ค่ะหัวใจแห่งการรักษาองค์รวมแห่งสุขภาพน้ำ
น่ะ
อืม
ทับทิม
โอ
โอ้โ
นั่นเอง้
ตัวเด็ดเลยตัวนี้
ห ไม่ต้องมาแบบว่าบรรยายกันมากมายคนของ
ใช่
ค่ะ
กิฟฟารีนนี่แบบรู้ดี
อืม นะครับทีม
ใช่ทับทิมมีดียังไงทับทิมเขามีดีหลายอย่างเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าทำงานได้หลายด้าน
มากๆค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ทั้งช่วยในเรื่องสุขภาพผิวให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งสดใส
อืม อืม
ค่ะ
ผิวแข็งแรงแล้วก็ตัวที่2ช่วยในการลดพลักที่หลอดเลือดได้ด้วย
อืมค่ะ
โอ้โห
ค่ะหลอดเลือดที่เขาเรียกว่ามีไขมันสะสมอยู่
มีตะกอนอยู่
ค่ะ
เขาจะอุดตันอยู่ตัวนี้ช่วยให้ไขมันตรงนี้ชะล้างออกแล้วก็บางลงทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกยิ่งขึ้นได้ด้วย
เนาะอืม ค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะแล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ
อืม
ค่ะแล้วก็สุดท้ายยังช่วยในการลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งทั้งมะเร็งต่อมลูกหมากและก็มะเร็ง
ค่ะ
เต้านมด้วย
โอ้โ
เออ
ค่ะ
ห
เรียกว่าครบถ้วนเลยแค่
เยอะ
ค่ะ
ขวดเดียวเนี่ยนะ
มาก
ขวดเดียว
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ดับกระหายแล้วได้ทุก
ทุกอย่างเลยนะ
ทำ
ค่ะ
อย่าง
กินวันละเท่าไหร่เนี่ยน้อง
ค่ะ
โอ้ถึงจะ
ชิงชิง
แนะนำให้ทานวันละ 1-2 ขวดทาน
ช่วง
อืม
ตอนท้องว่างนะคะจะดูด
ไหนฮะอืมค่ะ
ค่ะ
ซึมได้ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พี่จริงๆคะอันนี้มีข้อห้ามไหมเอ่ยตัวนี้
อืม
ตัวนี้ข้อห้ามสำหรับเนื่องจาก astaxanthin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
ค่ะ
คนที่เป็นโรคตับอักเสบ
ค่ะ
ค่าเอนไซม์ตับสูงมากๆยังไม่แนะนำ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าคนปกติทั่วไปก็สามารถทานได้
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะเลือกรับประทานได้เลยนะจริงๆแล้วมันก็เหมาะนะคือ
อุ้ยมันดี
ค่ะ
เด็กๆมันก็อร่อยอะไรเงี้ยเป็น
นะ
ใช
เครื่องดื่ม
่
อืม
เด็กๆก็ยังทานได้ด้วยนะคะแล้วก็วัยรุ่นก็น่าจะชอบแบบ
ค่ะ ค่ะ
ได้ประโยชน์ด้วย
นี้
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลเรื่องริ้วรอยแบบเต็มที่เลยนะคะอย่างที่คุณหมอแล้วก็น้องจริงๆว่าไปว่าทั้งทาทั้งกิน
อืม ค่ะ ทำทุกอย่างเลย
น่าจะ
อืม
ช่วยดูแลได้ดีที่สุดป้องกันไว้ก่อนที่มันจะเกิดมาแก้ลำบากกว่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่ชิง
สวัสดีค่
ะ
ชิง
ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ www.giffarinechannel.com ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์นะคะหรือต้องการแสดงความคิดเห็นใน Facebook ได้เลยค่ะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ